สี่ข้อเสียของการเปลี่ยนไตปลูกถ่ายไตฟังโปรบีเลยค่ะ ข้อเสียข้อแรกก่อนเลยนะคะ คือคิวรอบริจาคไตเนี่ยนะคะ ยาวมากคิวที่เราจะรับบริจาคเนี่ยนะคะ เราจะต้องรอนานคิวยาว เราจะต้องไปลงชื่อไว้ อันนี้ในกรณีที่เราไม่มีญาติพี่น้องที่จะให้นะ คือถ้าเกิดว่าเรามีคนในครอบครัวมีพ่อแม่พี่น้อง หรือญาติหรือสามีหรือภรรยาที่จะบริจาคให้เนี่ยนะคะ อันนี้ก็จะไม่ต้องเข้าคิวนาน แต่สมมติถ้าเกิดเราไม่มี แล้วเราต้องไปเข้าคิวผู้บริจาคอย่างนั้นนะคะ ก็คิวก็จะนานหน่อย เพราะว่าเขาบอกว่ามีผู้ป่วยรอปลูกถ่ายไตราว เจ็ดพัน คนทั่วประเทศแต่มีผู้บริจาคราวประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย คนต่อปีเท่านั้นเอง ข้อที่สองนะคะ เขาบอกว่าเมื่อเปลี่ยนไตอันใหม่แล้วนะ อายุเฉลี่ยของไตอันใหม่เนี่ย คือมันจะใช้ได้ไปประมาณ แปดเก้า ปีถึง สิบ ปีไม่เกิน คือไตปกติเนี่ยเขาก็มีความเสื่อมตามอายุอยู่แล้ว แต่คราวนี้เนี่ยพอมันมีการมาปลูกถ่ายมาใส่ในตัวเรา ซึ่งเราไม่ได้เป็นเจ้าของตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะมีภูมิต้านทานต่อต้านกันนะคะ มีความเสื่อมของต้นกำเนิดเลย หรือว่าอาจจะเป็นสภาวะร่างกายของเราเอ่ยนะคะ การใช้งานของไตใหม่เนี่ยนะคะ ก็เลยจะมีข้อจำกัดอยู่ แล้วก็มีอายุอยู่ที่ประมาณ แปดเก้า ปี ข้อเสียข้อที่สามเนี่ยคือมันมีข้อจำกัดนะ มันไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยพออยากจะทำอยากจะปลูกถ่ายไตแล้วก็ได้ปลูกถ่ายไตนะคะ คือมันมีข้อจำกัดอยู่ เช่นบางคนเนี่ยนะคะที่ไตวายแล้วก็อายุมากแล้ว แล้วก็อาจจะมีโรคหัวใจอยู่นะ โรคหัวใจรุนแรงเนี่ย ซึ่งก็อาจจะมีความเสี่ยงนะ เสี่ยงต่อการผ่าตัด เพราะว่าการผ่าตัดของไตเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการผ่าตัดใหญ่นะดังนั้นถ้าเกิดคุณเนี่ยอายุเยอะแล้ว แล้วก็มีภาวะเกี่ยวกับโรคหัวใจเนี่ย เขาก็จะไม่ทำให้นะ เพราะมันมีความเสี่ยง หรือเป็นพวกที่มีมะเร็งนะ แล้วก็รับการรักษาเรื่องมะเร็งอยู่ นี่เขาก็ไม่ปลูกถ่ายให้ สำหรับผู้ที่มีภาวะที่ติดเชื้อ หรือว่าป่วยอะไรรุนแรงอยู่แล้วโดยที่ป่วยเรื้อรังอาจจะมีชีวิตอยู่ อาจจะเสียชีวิตภายใน สองสาม ปีข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หมอประเมินดูแล้วอย่างเงี้ยว่าอายุไม่ยาวนานอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะไม่ปลูกถ่ายไตให้นะ ข้อเสียข้อที่สี่นะคะ ก็จะเป็นความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นทั้งตอนที่คุณผ่าตัดและหลังผ่าตัดค่ะ คือการผ่าตัดเปลี่ยนไตนี่นะเป็นการผ่าตัดใหญ่นะคะที่มีความเสี่ยงสูง แล้วก็อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนตอนที่ขณะจะผ่าตัดเนี่ยนะคือมันมีความเสี่ยงแทรกซ้อนตั้งแต่ตอนที่จะดมยาสลบและดมยาสลบบางคนก็อาจจะมีอาการแพ้ยาสลบหรือมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตนะตอนวางยานะแล้วก็ตอนผ่าตัดเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่อวัยวะรอบๆเนี่ยจะเสียหายได้หรือมีความเสี่ยงที่เลือดเนี่ยนะคะพอผ่าแล้วเนี่ยเลือดไหลไม่หยุดหรืออีกส่วนหนึ่งก็คือเลือดอุดตันนะไม่ไหลมาที่ไตอันใหม่อันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นเหมือนกันแล้วก็หลังจากปลูกถ่ายไตแล้วนะคะกลับไปบ้านแล้วนะปรากฏว่ามีอาการเยอะเลยมีไข้มีปวดท้องมีปัสสาวะสีเข้มหรือมีสีเลือดนะคะปวดตามตัว มีอาการต่างๆมากมายเนี่ยเขาบอกว่าอาจแสดงว่าเริ่มมีการปฏิเสธไตใหม่ คือมันอาจจะไม่รับค่ะร่างกายไม่ยอมรับไตนี้นะคะก็เป็นไปได้อันนี้ก็ต้องรีบไปพบแพทย์นะคะถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะก็กดไลค์กดแชร์ให้บีด้วยนะคะหรือว่าถ้าสนใจอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็แอดไลน์ gelhappy นะคะหรือสแกน คิว อาร์ Code นี่มาก็ได้นะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้บีไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
You know who made it.